สวัสดีครับกลับมารับชมข่าวสารบริการชาวบ้านอบจนิวส์กับผมณัฐวุฒิ ขันธพลครับสำหรับประเด็นพิเศษหรือสกู๊ปพิเศษในวันนี้นะครับเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับนโยบายทางด้านการศึกษาขององค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตที่ได้มีนโยบายลงไปถึงโรงเรียนในสังกัดของอบจภูเก็ตทั้งห้าโรงเรียนนั่นเองครับส่วนรายละเอียดจะเป็นยังไงนั้นไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยครับ สกู๊ปพิเศษอบจภูเก็ต อบจภูเก็ตกับนโยบายการศึกษาที่มีคุณภาพเพื่อสังคมที่ดี การศึกษาเป็นหนึ่งสิ่งสำคัญของชีวิตเราเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะในวัยเด็ก เพราะจะช่วยสร้างเสริมในเรื่องของพัฒนาการเด็กในแต่ละช่วงวัย ให้สามารถเจริญเติบโตได้อย่างมีคุณภาพและสมวัย แต่การที่เด็กจะได้รับความรู้ที่ดี ได้รับการบ่มเพาะที่เหมาะสมในแต่ละช่วงวัยนั้น สิ่งสำคัญที่จะต้องคำนึงถึงเป็นลำดับแรก นั่นก็คือ ระบบการศึกษาที่ดีเพราะระบบการศึกษาที่ผ่านการออกแบบหรือพิจารณาให้เหมาะสมกับเด็กในแต่ละช่วงวัย และพื้นที่ที่มีความแตกต่างกัน เป็นสิ่งจำเป็นเร่งด่วนที่จะต้องทำเป็นอย่างมาก เพื่อให้เด็กๆ ที่จะเติบโตไปเป็นอนาคตของชาติ เป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถและเชี่ยวชาญในศาสตร์ต่างๆ
ค่ะโรงเรียนอบจบ้านไม้เรียบนะคะเราจัดการเรียนการสอนเป็นหลักสูตร English Program และ Mini English Program นะคะเพราะในคำว่าหลักสูตร English Program และ Mini English Program เนี่ยเราจะเน้นไปในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนที่เป็นภาษาอังกฤษโดยครูชาวต่างชาตินะคะรวมถึงรายวิชาที่บางรายวิชาก็มีการจัดการเรียนการสอนโดยครูชาวต่างชาตินะคะเรื่องของ โอเน็ต เราได้รับรางวัลในส่วนของ ผลคะแนน โอเน็ต สูงสุด ของประเทศนะคะในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ผ่านมาในรายวิชาภาษาอังกฤษ แล้วก็อยากจะนำเรียนว่าที่ผ่านมาในปีการศึกษาที่แล้วเองนะคะผลคะแนน โอเน็ต ของเราในรายวิชาภาษาอังกฤษเนี่ยเราก็อยู่ถึงลำดับที่สามของประเทศเช่นเดียวกันนะคะภาษาอังกฤษที่โดดเด่นจนทุกวันนี้นะคะเป็นการต่อเนื่องมาตั้งแต่อนุบาลนะคะเพราะว่าการจัดการศึกษาก็เหมือนกล้วยไม้เราไม่สามารถที่จะจัดได้ภายในปีเดียวและจะส่งผลสำเร็จได้นะคะเพราะฉะนั้นการบริหารจัดการจึงเริ่มมาตั้งแต่ในเรื่องของหลักสูตรระดับชั้นตั้งแต่อนุบาลทุกๆปีนะคะในแต่ละปีการศึกษากระบวนการจัดการเรียนการสอนโดยคุณครูชาวต่างชาติเองทางโรงเรียนก็มีการติดตามอย่างต่อเนื่องมีการนิเทศติดตามจากผู้เชี่ยวชาญนอกจากนี้ในตัวของผู้สอนเองก็จำเป็นที่จะต้องหาวิธีการใหม่ๆเทคนิคการสอนเพื่อที่จะเพิ่มความสนใจให้กับผู้เรียนนะคะรวมไปถึงสื่อต่างๆก็จะต้องทันสมัยนะคะไม่อย่างนั้นก็ไม่สามารถที่จะดึงดูดความสนใจของเด็กๆได้นะคะเพราะฉะนั้นปัจจัยเหล่านี้นะคะก็เป็นส่วนหนึ่งส่วนสำคัญ ก็ยังมีอีกหลายส่วนอย่างเช่นผู้ปกครองก็จะเป็นพี่เลี้ยงในการช่วยดูแลสนับสนุนนะคะรวมถึงช่วยดูแลในเรื่องของการบ้านนะคะหรือว่าบางคนก็อาจจะมีติวเพิ่มเติมนะคะนะคะเราก็จะมีในเรื่องของกิจกรรมเสริมอย่างเช่นโรงเรียนก็มีการจัดกิจกรรมมัคคุเทศก์น้อยนะคะที่มีการให้ นักเรียนได้นำไปปฏิบัติจริงนะคะหรือว่าโครงงานที่เป็นภาษาอังกฤษนะคะนอกเหล่านี้ก็จะเป็นปัจจัยเสริมที่ทำให้เด็กๆเนี่ยเพิ่มพูนความรู้ในแต่ละปีนะคะทางโรงเรียนเองก็ได้ศึกษาในเรื่องของหลักสูตรสมรรถนะนะคะว่าเราจะเพิ่มสมรรถนะให้กับผู้เรียนได้อย่างไรโดยเฉพาะสมรรถนะของการนำมาใช้ในชีวิตจริงค่ะซึ่งถือว่าเป็นสมรรถนะสำคัญ
ด้วยเหตุนี้ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตนำโดยนายวัชรินทร์ ปฐมวัฒนพงศ์ ปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดปฏิบัติหน้าที่นายกอบจ.ภูเก็ต พร้อมด้วยสจ.ทั้ง ยี่สิบสี่ เขต และหัวหน้าส่วนราชการองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต จึงได้อนุมัติงบประมาณสนับสนุนให้กับโรงเรียนในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตทั้ง ห้า โรงเรียน ได้แก่ โรงเรียนอบจ.เมืองภูเก็ต โรงเรียนอบจ.บ้านนาบอน โรงเรียนอบจ.บ้านตลาดเหนือวันครู สองพันห้าร้อยสอง โรงเรียนอบจ.บ้านไม้เรียบตันติโกวิทบำรุง และโรงเรียนอบจ.สาธิตร่วมพัฒนา ในการจัดการเรียนการสอนให้มีความสอดคล้องกับเด็กในแต่ละช่วงวัย และเหมาะสมกับยุคสมัย รวมทั้งจัดกิจกรรมเสริมหลักสูตร เพื่อให้เด็กมีพัฒนาการที่ดี มีความรู้ความสามารถรอบด้าน นอกจากนี้ยังได้มีการจัดอบรมให้ความรู้แก่คณะครูอาจารย์ ของโรงเรียนในสังกัดอบจ.ภูเก็ต เพื่อให้สามารถนำความรู้และประสบการณ์ที่ได้ ไปประยุกต์ใช้กับเนื้อหาการเรียนการสอน ส่งผลให้เด็กนักเรียนมีผลการเรียนที่ดี มีผลสอบวัดระดับผลการเรียนระดับชาติ หรือ โอเน็ต มีคะแนนสูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับประเทศ และมีผลงานการแข่งขันเชิงวิชาการหลายรายการ
ค่ะมีสองวิชานะคะที่ได้หนึ่งร้อยคะแนนเต็มมีวิชาคณิตศาสตร์หนึ่งคนนะคะวิชาคณิตศาสตร์นี้จะเป็นน้องการนะคะ ส่วนในวิชา ภาษาอังกฤษจะมีสองคนมีเด็กชายกันดนัยชูราชแล้วก็เด็กหญิงประภาวลินวายุภาค่ะในด้านวิชาคณิตศาสตร์นะคะเราก็จะมีการทำแบบทดสอบก่อนเรียนก่อนนะคะเพื่อจะวัดความรู้ของเด็กความสามารถของเด็กว่าเด็กจะ อ่อนหรือว่าจะได้ในเรื่องใดบ้างเราก็มาพัฒนาในด้านต่างๆได้ในด้านใดแล้วเราก็พัฒนาเพิ่มให้เด็กได้ เข้าใจในเรื่องนั้นๆมากยิ่งขึ้นส่วนเด็กที่อ่อนเราก็มาปรับมาสอนเพิ่มเติมมาสอนเสริมในช่วงเวลาเรียนบ้างในคาบเรียนบ้างหรือว่าใน นอกเวลาบ้างค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาวสุนันทากองสุวรรณ ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่หกทับสองค่ะ ครูประจำชั้นของเด็กหญิงจูเลียตบาเนตค่ะ สอบวิชาภาษาอังกฤษได้คะแนนร้อยเต็มค่ะ จูเลียตเป็นเด็กที่ค่อนข้างร่าเริงแจ่มใสค่ะ มีอัธยาศัยดี แล้วก็ชอบพูดคุยเล่นกับทุกคนนะคะ ทุกครั้งที่มีโอกาสจูเลียตก็จะคอยช่วยเหลืองานส่วนรวมค่ะ ไม่ใช่แค่งานวิชาการเท่านั้นนะคะ ด้านกิจกรรมน้องก็ชอบที่จะทำกิจกรรม แล้วก็ชอบที่จะแสดงออกตามความเหมาะสมค่ะ โดยทั่วไปเนี่ยเด็กน้องเขาก็จะชอบที่จะเรียนรู้อยู่แล้วนะคะ แต่ว่าโดยเฉพาะวิชาที่เป็นสอนโดยครูชาวต่างชาติ น้องก็จะสามารถสื่อสารได้คล่องกว่านักเรียนคนอื่นค่ะ แล้วก็มีผลการเรียนที่ค่อนข้างโดดเด่นอย่างชัดเจน โดยเฉพาะวิชาภาษาอังกฤษค่ะ ครูก็มีหน้าที่ที่จะคอยส่งเสริมให้ตามความสามารถและก็ความถนัดของนักเรียนนะคะ เช่นอตอนที่มีกิจกรรม Open House ของโรงเรียนนะคะ เป็นกิจกรรมใหญ่ของโรงเรียน น้องก็ได้รับหน้าที่เป็นพิธีกรค่ะ พูดอธิบายขั้นตอนการการทำงานต่างๆ แล้วก็กิจกรรมการแสดงต่างๆของโรงเรียนในภาคภาษาอังกฤษค่ะ
และเพื่อพัฒนาการของบุตรหลานของท่านที่ดียิ่งขึ้น เด็กๆควรได้รับการส่งเสริมหรือสนับสนุนตามความถนัด ความสามารถ หรือความสนใจของเด็ก ซึ่งจะเป็นการช่วยให้เด็กมีความชำนาญในด้านที่ตนเองถนัดหรือสนใจ และสามารถนำความสามารถที่มีไปใช้ในการพัฒนาประเทศต่อไปในอนาคต ครับสำหรับนโยบายต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาขององค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตนะครับถือได้ว่าเป็นผลสัมฤทธิ์เป็นอย่างมากนั่นเองนะครับจะสังเกตได้จากน้องๆนักเรียนนะครับมีผลเฉลี่ยในเรื่องของการสอบโอเน็ตที่สูงกว่าค่าเฉลี่ยหลายคนเลยทีเดียวนะครับรวมไปถึงยังมีผลงานทางด้านการศึกษาหลายรายการด้วยนั่นเองครับสำหรับประเด็นข่าวแรกในวันนี้นะครับอบจ.ภูเก็ตได้มีการจัดโครงการอบจ.สัญจรซึ่งภายหลังจากที่ได้เว้นว่างไปในช่วงของโควิด สิบเก้า นั่นเองครับส่วนบรรยากาศจะเป็นยังไงนั้นไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยครับ
อบจ.สัญจรพร้อมกลับมาออกหน่วยบริการประชาชนแล้ว เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ที่ลานข้างปั๊มน้ำมันปตท.เมืองใหม่ อบจ.ภูเก็ต นำโดย นายวัชรินทร์ ปฐมวัฒนพงศ์ ปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัด ปฏิบัติหน้าที่นายกอบจ.ภูเก็ต พร้อมด้วยสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต หัวหน้าส่วนราชการ และเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลเทพกระษัตรี ในการจัดงาน อบจ.สัญจร เพื่อออกหน่วยบริการประชาชน ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชน โดยการให้ประชาชนนำเสนอความคิดเห็น หรือเสนอปัญหาที่เกิดขึ้นในพื้นที่ให้กับหน่วยงานที่เข้าร่วมภายในงานครั้งนี้ ได้รับทราบถึงความคิดเห็น หรือปัญหาของประชาชนในพื้นที่ โดยมีหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และสถาบันทางการเงิน ร่วมออกบูธเพื่อให้บริการประชาชน ทั้งนี้มีประชาชนให้ความสนใจเข้าร่วมเป็นจำนวนมาก ภายในงานครั้งนี้มีการทำเวทีประชาคม เพื่อรับฟังความคิดเห็น หรือปัญหาของประชาชนในพื้นที่ โดยปัญหาที่ประชาชนได้เสนอต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้แก่ ปัญหาการขาดแคลนไฟฟ้าบริเวณหมู่ที่ ห้า ด้านหลังวัดเมืองใหม่ การติดตามความคืบหน้าเรื่องพื้นที่พักอาศัยและเรื่องเสียงรบกวนจากเครื่องบิน พื้นที่บ้านแหลมทราย การจัดให้มีห้องน้ำสำหรับรองรับผู้ที่ไปใช้พื้นที่ทุ่งนาหลวง ทุ่งถลางชนะศึก และปัญหาเกี่ยวกับรถบัสสองชั้น นอกจากนี้ยังมีการออกบูธบริการประชาชนจากหน่วยงานของรัฐและเอกชนเป็นจำนวนมาก เช่น บริการตรวจสุขภาพ โดยโรงพยาบาลองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต บริการแว่นสายตาฟรี โดยกาชาดจังหวัดภูเก็ต การรับเรื่องราวร้องทุกข์ โดยศูนย์ดำรงธรรม อบจ.ภูเก็ต การให้คำปรึกษาด้านกฎหมาย โดยศาลปกครองจังหวัดภูเก็ต การให้บริการตัดผม และซ่อมรถจักรยานยนต์ฟรี โดยวิทยาลัยสารพัดช่างภูเก็ต การให้บริการด้านการเงิน โดยธนาคารธกส และธนาคารออมสิน รวมทั้งยังมีการออกร้านจำหน่ายอาหารและเครื่องดื่ม โดยวิทยาลัยอาชีวศึกษาภูเก็ต และประชาชนในพื้นที่
โอกาสดีที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต เราได้มาจัดโครงการอบจสัญจรนะครับ เพื่อนำสิ่งดีๆมาสู่พี่น้องประชาชนนะครับ สิ่งนั้นก็คือมารับฟังความคิดเห็นกับพี่น้องประชาชน และก็มาดูแลเรื่องสิทธิสวัสดิการ สุขภาพ และการให้บริการของทุกส่วนราชการนะครับที่มาวันนี้ รวมทั้งการการจำหน่ายสินค้าราคาถูก การจำหน่ายเครื่องใช้เบ็ดเตล็ดของใช้ภายในบ้านจากทุกส่วนราชการและก็บริษัทห้างร้านนะครับ
สำหรับโครงการอบจสัญจรที่จัดขึ้นในครั้งนี้นะครับจัดขึ้นบริเวณลานด้านข้างปั๊มปตทเมืองใหม่นั่นเองนะครับซึ่งนอกจากจะมีการออกหน่วยบริการประชาชนแล้วยังได้มีการเปิดเวทีประชาคมเพื่อรับฟังปัญหาและก็ข้อคิดเห็นนะครับของประชาชนในพื้นที่นั่นเองครับและในช่วงต่อไปนะครับไปรับชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่และกลับมารับชมข่าวสารบริการชาวบ้านอบจนิวส์ในช่วงที่สองครับ
สิบ สุดยอดนักอ่านหนังสือประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ห้องสมุดเฉลิมพระเกียรติ ห้าสิบ พรรษา ศูนย์รวมใจออสเตรียภูเก็ต หนึ่ง เด็กหญิง วีรยา หงทอง จำนวนการยืม ยี่สิบเก้า เล่ม สอง เด็กชาย จารุกิจ แก้วจีน จำนวนการยืม ยี่สิบเอ็ด เล่ม สาม เด็กชาย ธนสิริ เปรียบบ้าน จำนวนการยืม สิบหก เล่ม สี่ คุณนาดูวะ สาและ จำนวนการยืม สิบหก เล่ม ห้า คุณนวลอนันต์ จำรัดรังสี จำนวนการยืม สิบห้า เล่ม หก คุณตระกูล เรียวเรืองแสงกุล จำนวนการยืม สิบสี่ เล่ม เจ็ด เด็กชาย รัชกร พึ่งแรง จำนวนการยืม สิบสาม เล่ม แปด เด็กชาย ชยุทธ แสงรัตน์ จำนวนการยืม สิบสาม เล่ม เก้า เด็กชาย วรเมธ เผ่าจินดา จำนวนการยืม สิบเอ็ด เล่ม สิบ เด็กชาย กล้าอังกูล โต๊ะเสน จำนวนการยืม แปด เล่ม อบจ.ภูเก็ต ส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้
กลับมารับชมข่าวสารบริการชาวบ้านอบจนิวส์ในช่วงที่สองครับและในประเด็นถัดมานะครับอบจภูเก็ตได้มีการเข้าร่วมประชุมในเรื่องของการหารือเกี่ยวกับการจัดงานประจำปีนะครับนั่นก็คืองานสดุดีท้าวเทพกษัตรีท้าวศรีสุนทรนั่นเองครับส่วนบรรยากาศและก็รายละเอียดจะเป็นยังไงนั้นไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยครับ
อบจ.ภูเก็ตเข้าร่วมประชุมการหาแนวทางการจัดงานแสดงแสงสีเสียงละครอิงประวัติศาสตร์ถลางงานสดุดีท้าวเทพกษัตรีท้าวศรีสุนทรเมื่อวันที่หนึ่งกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ ห้องประชุมคอซิมบีศาลากลางจังหวัดภูเก็ตนายวัชรินทร์ ปฐมวัฒนพงศ์ปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดปฏิบัติหน้าที่นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตเข้าร่วมการประชุมคณะกรรมการอำนวยการจัดงานสดุดีท้าวเทพกษัตรีท้าวศรีสุนทรพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมโดยมีนายพิเชษฐ์ ปานพงศ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตเป็นประธานในการประชุมการพิจารณาแนวทางการจัดงานแสดงแสงสีเสียงละครอิงประวัติศาสตร์ถลางวีรกรรมท้าวเทพกษัตรีท้าวศรีสุนทรและลานศิลปวัฒนธรรมจำลองวิถีชีวิตเมืองถลางซึ่งในการประชุมมีมติให้ยกเลิกการจัดงานแสดงแสงสีเสียงละครอิงประวัติศาสตร์ถลางวีรกรรมท้าวเทพกษัตรีท้าวศรีสุนทรและลานศิลปวัฒนธรรมจำลองวิถีชีวิตเมืองถลางในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ การจัดงานสดุดีท้าวเทพกษัตรีท้าวศรีสุนทรจะต้องพิจารณาดูจากสถานการณ์โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า จะต้องคำนึงถึงความเสี่ยงต่อสาธารณชนโดยรวมเพื่อความปลอดภัยของประชาชนที่เข้าร่วมในงาน
สำหรับมติที่ประชุมนะครับมีความเห็นชอบให้มีการยกเลิกในเรื่องของการจัดงานสดุดีท้าวเทพกษัตรีท้าวศรีสุนทรประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั่นเองครับส่วนในปีถัดไปปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั้นจะต้องมีการประเมินในเรื่องของสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า อย่างต่อเนื่องนั่นเองนะครับว่ามีความเห็นชอบที่จะจัดต่อหรือว่าจะมีการยกเลิกนั่นเองนะครับก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับสำหรับประเด็นถัดมานะครับอบจ.ภูเก็ตได้มีการเข้าร่วมประชุมคณะกรรมการจังหวัดครั้งที่แปดครับส่วนรายละเอียดจะเป็นยังไงนั้นไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยครับ
อบจ.ภูเก็ตเข้าร่วมการประชุมคณะกรรมการจังหวัดครั้งที่ แปด ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เมื่อวันที่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ณ ห้องประชุมคอซิมบี ศาลากลางจังหวัดภูเก็ต นางสวลักษณ์จันแก้ว รองปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัด เข้าร่วมการประชุมคณะกรรมการจังหวัดครั้งที่ แปด ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยมีนายณรงค์ วุ่นสิว ผู้ว่าราชการจังหวัด เป็นประธานในการประชุม ซึ่งการประชุมในครั้งนี้มีระเบียบวาระดังนี้ การเร่งรัดติดตาม การเบิกจ่ายงบประมาณสำนักงานคลังจังหวัดภูเก็ต สถานการณ์โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า สิบเก้า มาตรการเฝ้าระวังและป้องกัน และ Alternative Local State Quarantine รายงานสภาพอากาศ ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันตก สภาพอากาศ สถานการณ์น้ำบริโภค และการบริหารจัดการน้ำ มาตรการป้องกันและรักษาความปลอดภัย และการดูแลรักษาความสงบเรียบร้อยของประชาชน และแก้ไขปัญหาประชากรแฝงในจังหวัดภูเก็ต
และในการประชุมในครั้งนี้นะครับได้มีการติดตามและประเมินผลในเรื่องของการเบิกจ่ายงบประมาณในการช่วยเหลือประชาชนในเรื่องของสถานการณ์โควิด สิบเก้า รวมไปถึงยังได้มีการหารือและก็เฝ้าระวังเกี่ยวกับปัญหาน้ำท่วมภายในจังหวัดภูเก็ตนั่นเองครับส่วนประเด็นถัดมานะครับอบจ.ภูเก็ตได้สนับสนุนการจัดประชุมเชิงปฏิบัติการเรื่อง New Normal Safety Beach in an Era of โควิด สิบเก้า Pandemic นั่นเองครับส่วนรายละเอียดจะเป็นยังไงนั้นไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยครับ
อบจ.ภูเก็ตสนับสนุนการจัดประชุมเชิงปฏิบัติการเรื่อง New Normal Safety Beach in an Era of โควิด สิบเก้า Pandemic เมื่อวันที่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที ณ โรงแรมป่าตองบีชรีสอร์ท อำเภอกะทู้จังหวัดภูเก็ต มีการประชุมเชิงปฏิบัติการเรื่อง New Normal Safety Beach in an Era of โควิด สิบเก้า Pandemic โดยมีนางสาวชุติมาสนิทเปรม รองปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัด ร่วมอภิปรายในหัวข้อทำอย่างไรให้ชายหาดน่าเที่ยวและปลอดภัยในยุค New Normal การประชุมเชิงปฏิบัติการดังกล่าวจัดขึ้นโดยสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดภูเก็ต โดยการสนับสนุนงบประมาณจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตต่อเนื่องเป็นปีที่สองในการจัดกิจกรรมต่างๆที่เกี่ยวกับสาธารณสุขทางทะเล ซึ่งจังหวัดภูเก็ตเป็นหนึ่งในพื้นที่พัฒนาสาธารณสุขเขตสุขภาพพิเศษระดับชาติด้านสาธารณสุขทางทะเล โดยมีการบูรณาการเครือข่ายในการดูแลช่วยเหลือประชาชนและนักท่องเที่ยวรวมทั้งยกระดับการบริการด้านสาธารณสุขทางทะเลให้มีประสิทธิภาพและมีมาตรฐานสากลเพื่อการพัฒนาและบริหารจัดการด้านสาธารณสุขทางทะเลให้มีประสิทธิภาพและมีส่วนร่วมระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง การประชุมในครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อประสานความร่วมมือในการปฏิบัติงานเพิ่มพูนความรู้ผู้ปฏิบัติการฉุกเฉินให้สามารถปฏิบัติการช่วยเหลือและดูแลผู้ประสบเหตุทางทะเลที่ถูกต้องกระตุ้นการเจริญเติบโตด้านเศรษฐกิจและสร้างความมั่นใจด้านการท่องเที่ยวของจังหวัด
และในการประชุมในครั้งนี้นะครับได้มีการพูดคุยหารือเกี่ยวข้องกับมาตรการในเรื่องของการที่จะอัปเกรดมาตรฐานทางด้านสาธารณสุขทางแหล่งท่องเที่ยวทางทะเลให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นพร้อมรองรับในเรื่องของมาตรการการท่องเที่ยวแบบ New Normal นั่นเองครับส่วนประเด็นถัดมานะครับอบจ.ภูเก็ตได้เปิดประชุมสภาสมัยสามัญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สมัยที่สองครับส่วนรายละเอียดจะเป็นยังไงนั้นไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยครับ
อบจ.ภูเก็ตรับมอบเจลแอลกอฮอล์ล้างมือจากภาคเอกชน เมื่อวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา เก้านาฬิกา ที่สำนักงานองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต นายวัชรินทร์ ปฐมวัฒนพงศ์ ปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัด ปฏิบัติหน้าที่นายกอบจ.ภูเก็ต รับมอบเจลแอลกอฮอล์ล้างมือจำนวน หกร้อย ขวด ในขนาด ห้าสิบ มิลลิลิตรจากบริษัท ซี พี ออล จำกัดมหาชน เพื่อนำไปแบ่งให้กับโรงพยาบาลอบจ.ภูเก็ต โรงเรียนในสังกัดอบจ.ภูเก็ต และสำนักงานอบจ.ภูเก็ต ทั้งนี้เพื่อสุขภาพอนามัยของบุคลากร และประชาชนที่มาใช้บริการ รวมถึงลดความเสี่ยงจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า
ซี พี โอ นะครับ ก็ช่วงนี้เป็นช่วงที่ โควิด สิบเก้า ก็ร่วมสนับสนุนในการให้ เจลล้างมือนะครับ เจลแอลกอฮอล์สำหรับสถานที่ต่างๆในของทางอบจนะครับ ก็จะได้นำไปใช้ ได้ทั่วถึงกันนะครับ แล้วทั้งหมดก็หกร้อยขวดนะครับ สำหรับตัวนี้เนี่ยก็อยู่ที่ผมก็ห้าร้อยมิลลิลิตรนะครับครึ่งครึ่งลิตรนะฮะ ก็ทั้งหมดหกร้อยขวด อ่าก็ก่อนหน้านี้ทางเราก็บริจาคโรงพยาบาล อ่าอุปกรณ์ทางการแพทย์มาก็ก็ด้วยแต่วันนี้เป็นโอกาสที่ดีที่จะมอบเจลนะครับให้กับทางอบจนะครับ
และในการประชุมในครั้งนี้นะครับได้มีการติดตามผลเกี่ยวกับการแก้ไขญัตติร่างงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นเองครับส่วนประเด็นสุดท้ายในวันนี้นะครับอบจ.ภูเก็ตได้ร่วมประชุมผู้บริหารอปท.ประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั่นเองครับส่วนรายละเอียดจะมีอะไรบ้างนั้นไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยครับ
อบจ.ภูเก็ตร่วมประชุมผู้บริหารอปท.ประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เมื่อวันที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบสามนาฬิกา นางสาวชุติมาสนิทเปรม รองปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัด เข้าร่วมการประชุมผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยมีนายณรงค์วุ่นซิว ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตเป็นประธานการประชุม พร้อมด้วยนายพิเชษฐ์ ปณพงศ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต นายเถลิงศักดิ์นุชประหาร หัวหน้าสำนักงานจังหวัดนายวิน สิทธิเชน ท้องถิ่นจังหวัดภูเก็ต พร้อมด้วยผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในจังหวัดภูเก็ตเข้าร่วม ก่อนการประชุมทางอบจ.ภูเก็ตได้รับมอบเกียรติบัตรที่ได้รับการคัดเลือกที่มีผลการปฏิบัติงานดีเด่น ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ด้านส่งเสริมการท่องเที่ยวจากนายณรงค์วุ่นซิว ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต และในการประชุมได้มีวาระการประชุมเกี่ยวกับโครงการอาสาสมัครบริบาลท้องถิ่น แนวทางการปฏิบัติที่เหมาะสมสำหรับผู้เข้ารับการอบรมที่อยู่นอกกลุ่มเป้าหมาย เรื่องภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง ในส่วนของการประชุมคณะกรรมการ และเรื่องเพื่อพิจารณาจำนวนสองเรื่อง การดำเนินงานหรือการขับเคลื่อนโครงการภูเก็ตโมเดล แผนปฏิบัติการฟื้นฟูเศรษฐกิจสังคมของจังหวัดภูเก็ตหลังโควิด สิบเก้า และกระบวนการมาตรการด้านสาธารณสุขของจังหวัดภูเก็ต เพื่อป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า
และในการประชุมในครั้งนี้นะครับได้มีการพูดคุยหารือเพื่อพิจารณาในเรื่องของการขับเคลื่อนนโยบายภูเก็ตโมเดลนั่นเองครับรวมไปถึงการขับเคลื่อนในเรื่องของนโยบายการฟื้นฟูเศรษฐกิจในจังหวัดภูเก็ตนั่นเองครับและในครั้งหน้าอบจ.ภูเก็ตอบจ.นิวส์ข่าวบริการชาวบ้านจะมีอะไรมานำเสนอให้กับทุกท่านได้ติดตามรับชมนั้นสามารถติดตามได้ทางช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยนะครับและในวันนี้ผมณัฐวุฒิ ขันธพลต้องขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ